ท่านผู้ชมยังคงอยู่กับรายการแพรวพราวนะคะ แล้วก็ยังสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ วันนี้ร่วมแสดงความคิดเห็นในหัวข้อ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวเองแก่เมื่ออายุเท่าไหร่คะ ส่งมาที่ 4111989 ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงปฏิบัติการแพรวพราวค่ะ
ปฏิบัติการแพรวพราว
คุณสมบัติผู้หญิงที่ผู้ชายค้นหา คุณสาวๆทราบไหมคะ ว่าคุณสมบัติอะไรที่หนุ่มๆเขากำลังมองหาและอยากได้เป็นคู่ครอง หากคุณสาวๆคิดว่าการเป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นคุณสมบัติแรกที่เขาต้องการที่สุดแล้วก็อาจไม่ใช่ทุกคนที่คิดแบบนั้นค่ะ เพราะคุณผู้ชายเองก็คงไม่ต้องการแม่บ้านเพื่อมาดูแลเขาอย่างเดียว แต่เขาต้องการเพื่อนคู่ชีวิตที่คอยรับฟังปัญหาและให้คำปรึกษาในยามท้อแท้มากกว่า คุณสมบัติของผู้หญิงที่ผู้ชายต้องการค่ะ ข้อแรก ผู้ชายต้องการผู้หญิงที่อ่อนโยน เอาอกเอาใจ ที่อ้อนแบบพอประมาณ ซึ่งจะทำให้เขารู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่ใกล้คุณค่ะ ข้อ 2 ถ้าเลือกได้ เขาก็อยากจะได้ผู้หญิงที่ไม่ชอบเที่ยวกลางคืน หรือขยันปาร์ตี้ ไม่ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ เพราะคงไม่มีผู้ชายคนไหนที่อยากจะให้แฟนของเขาออกไปเที่ยวปาร์ตี้เมาอยู่เป็นประจำค่ะ ข้อ 3 เคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ คุณสาวๆควรให้เกียรติเขาและเคารพในความคิดของเขาบ้าง ใช้เหตุผลและความรู้สึกหวังดีออกมาจากใจของคุณจริงๆ ให้พื้นที่ส่วนตัวกับเขา นั่นก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจ เพราะสิ่งสำคัญที่สุดผู้ชายต้องการคืออิสระค่ะ ฉะนั้นอย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยู่ในกรงมากเกินไป ขอแค่พอประมาณให้เกิดความเกรงใจกันก็พอค่ะ เพียงไม่กี่ข้ออาจจะดูยากและผิดธรรมชาติของผู้หญิงไปสักนิด แต่ถ้าทำได้คุณจะสามารถมัดใจแน่นอนค่ะ
นี่เธอ ฉันกอดมาหมดแล้วนะ จัสตินบีเบอร์ เคนธีรเดชอย่างเงี้ย ฉันกอดมาหมดแล้วนะ อ่ะจริงสิเธอเห็นฉันเป็นคนโกหกเนาะ ฉันไม่เคยเป็นคนลอกแรกดูตาฉันนะ กล้าเนาะ แหม เข้าบ้านดีกว่า ฉันเชื่อนะว่าคุณซินดี้ต้องจำเธอได้ ไป ไม่ต้องเกรงใจ เข้าบ้านกัน คุณซินดี้ค่ะ
อื ม
นี่นะคะของฝากจากมาดามทุสโซ
ใจจ้ะ อ้าวแล้วนี่ใครอะหน้าคุ้นๆสวัสดีค่ะ
ก็น้องแนนไงคะ ที่เคยมาบ้านเราเมื่อคราวก่อนนะคะ คุณซินดี้จำได้ไหมคะ
อ๋อเออ
คือว่าน้องแนนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องความสวยอะค่ะ เพราะว่าหน้าน้องแนนนี่เนี่ยมีแต่สิวเต็มไปหมดเลยค่ะ
ช่วงฉลาดสวยไงจ๊ะ วันนี้เราจะมาฉลาดสวยด้วยว่านหางจระเข้ค่ะ
ช่วงฉลาดสวย
สนับสนุนโดยเจเล่บิวตี้
คุณผู้ชมคะว่านหางจระเข้ก็เป็นอีกหนึ่งพันไม้ไทยที่นิยมปลูกไว้ติดบ้านนะคะ นอกจากจะนำมาประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามแล้ว ว่านหางจระเข้ยังมีสรรพคุณมากมายที่ใช้บรรเทาโรคทั้งภายในและภายนอกร่างกาย อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของบำรุงผิวพรรณได้อีกด้วยนะคะ ฉลาดสวยสัปดาห์นี้ซินดี้ก็เลยมีวิธีให้เราฉลาดสวยด้วยว่านหางจระเข้ค่ะ ซึ่งข้อแรกนะคะก็คือนำมารักษาสิวและจุดด่างดำค่ะ เพราะว่าว่านหางจระเข้นะคะ ก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งการติดเชื้อค่ะ และมีกรดอ่อนๆช่วยลดความมันบนใบหน้าได้ เพียงนำเนื้อวุ้นที่ล้างสะอาดทาบริเวณใบหน้าวันละ 2 ครั้งทำเป็นประจำ 1-2 เดือน ก็จะเริ่มเห็นผลว่ารอยต่างๆ ดูจางลงแล้วล่ะค่ะ เคล็ดลับที่ 2 ก็คือบำรุงผิวกายให้ผิวพรรณเนียนนุ่มและเต่งตึงขึ้นค่ะ วิธีทำก็คือนำว่านหางจระเข้สดมาปอกเปลือกและล้างน้ำให้สะอาดนะคะ จากนั้นหั่นเป็นชิ้นๆ ระหว่างอาบน้ำให้ใช้เนื้อวุ้นถูตามส่วนต่างๆของร่างกาย เน้นที่รอยแห้งกร้านอย่างข้อศอก หัวเข่า เป็นต้นนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของคุณเนียนนุ่มขึ้นค่ะ เคล็ดลับที่ 3 นำเนื้อวุ้นมาพอกหน้าก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเติมน้ำให้กับผิวของคุณได้นะคะ โดยล้างวุ้นให้สะอาดแล้วฝานบางๆ มาโปะให้ทั่วหน้า ทิ้งไว้ 15 นาทีแล้วล้างหน้าให้สะอาด ผิวของคุณก็จะชุ่มชื่นเต่งตึงขึ้นอีกด้วยค่ะ สรรพคุณด้านความงามของว่านหางจระเข้สามารถทำให้คุณสาวๆสวยได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะ สมุนไพรดีๆมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ คุณสาวๆต้องรีบหามาปลูกไว้ประจำบ้านนะคะ จะได้สวยแพรวๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็ส่งมาที่รายการได้นะคะ เราจะได้แชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะคะ ตอนนี้เราไปดูในเรื่องของสุขภาพกับช่วงสดชื่นแพรวๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สดชื่นแพรวพราว
ข้าวโพดอ่อนช่วยบำรุงสายตา รักษาเลือดออกตามไรฟัน ข้าวโพดอ่อนจัดเป็นสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนข้าวโพด แต่มีขนาดฝักเล็กกว่า นิยมนำมาปรุงอาหารมากกว่า รับประทานเล่นค่ะ ซึ่งนอกจากจะปรุงอาหารได้รสชาติหวานกรอบอร่อยแล้ว ยังมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมาย ข้าวโพดอ่อนประกอบไปด้วยสารอาหารได้แก่ คาร์โบไฮเดรต เบต้าแคโรทีน วิตามินซี แคลเซียม เส้นใยอาหาร ฟอสฟอรัส แคลเซียมที่ใช้ในการสร้างกระดูกและฟัน ช่วยให้การหลั่งน้ำนมเป็นไปตามปกติ ช่วยสร้างเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ รวมกับธาตุอื่น รักษาสมดุลลดความเป็นกรดด่างในร่างกาย ถ้ากินข้าวโพดอ่อนเป็นประจำ จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยย่อยอาหาร ลดอาการบวมน้ำ รักษาโรคไตอักเสบเรื้อรัง โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง และจมูกอักเสบเรื้อรัง ช่วยบำรุงหัวใจทำให้เจริญอาหารด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นผักที่มีเส้นใยสูง จึงช่วยกระตุ้นการบีบตัวของผนังลำไส้และกระเพาะอาหารทำให้การขับถ่ายของเสียเป็นไปตามปกติ
ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆ อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆ ก็ติดต่อมาทางรายการได้นะคะ ผ่านทาง Facebook นะคะของรายการแพรวพราวรับรองว่ามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายนะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกแจกให้ตลอดเวลาเลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณโครงการเศรษฐสิริประชาชื่นแจ้งวัฒนะที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆ ในการถ่ายทำรวมถึงชุดและเครื่องประดับพิธีกรจาก Dorothy Perkins และ Wallace ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับรายการแพรวพราวรายการที่จะสร้างเสน่ห์ให้ผู้หญิงไทยแพรวพราวมัดใจคนในบ้านในทุกเรื่อง ทุกๆวันอังคารเวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีทาง Modern 9 TV สำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ